เอ่อเขาเขาแจ้งว่ามีคนหายหรือยังไงครับที่ที่เรื่องราว
คือว่าเขาแจ้งไปในกลุ่มหมู่บ้านครับว่าแฟนเขายังไม่กลับบ้าน
ครับ
แต่ตอนสักห้าทุ่มเขาออกมาดู
อ่า
แต่เขาไม่ได้ลงรถฝนฝนมันตก
อืม ครับ
แล้วก็มีสแลนเขียวปิดอยู่ครับ นะเขาบอกว่าแฟนแฟนต้องกลับมาลงลงรถที่นี่เพื่อมาเอามอไซค์แล้วเข้าไปบ้านในซอย อ่าบ้านอยู่
แล้วตอนนั้นตอนนั้นมอเตอร์ไซค์ยังอยู่ไหม
เขาบอกเขาเห็นมอเตอร์ไซค์นะตอนตอนตอนอ่าสักสี่ทุ่ม
อืม
อืม แฟนเขาแบบเนี่ยขับรถคันเนี้ยคันขาวเนี่ยมามาจอดดู เออว่า แล้วเขาก็กลับไปบ้าน แล้วช่วงเขาไลน์เข้าไลน์กลุ่มหมู่บ้านประมาณตีหนึ่ง ตีหนึ่งกว่าๆ
ครับ
ครับ แล้วก็ พอตอนเช้า ก็ออกมาดูกัน
ครับ
ก็ยังไม่เจอนะไม่เจอศพก็ดูแต่เดินดูตาม
แล้วรอยเลือดนี่เราเจอตั้งแต่ตอนไหน
ตามป่า ตอนเช้าเลยครับ
ตอนเช้าที่เรามาใช่ไหมถึงถึงเห็นรอยเลือด
ครับ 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 ครับ
แล้วเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบแล้วเจอศพไหมตอนแรก
ตอนแรกก็ไม่เจอครับ
อ่ะ
ก็ศพห่อผ้าเขียวอยู่ไม่ได้สังเกตกัน
อืม ครับ
อยู่ใกล้ๆทุกคนก็เดินไปเดินมา ครับไม่เห็นเพิ่งเจอเนี่ยครับ
ของร้านส้มตำ
อ่ะ
กับเด็กข้างบ้าน
อ๋อแล้วเด็กเข้ามาทำอะไรอ่ะ
เด็กเขาจะมาล้างบ้าน
มาล้างช่วย
จ้ามาล้างบ้านเปิดร้านล้างเลือด
ครับ แล้วเขาไป
แล้วเขาก็เจอขา โผล่ออกมาจากสาจากไอ้ผ้าเขียวอ่ะ
ไป อืม
อืม
คือกำลังจะล้างกัน
จ้ากำลังจะล้างบ้าน
แล้วเด็กเด็กไปดึงออก
เด็กไปดึงผ้าออกเลยเจอขาก็เลยวิ่งไปกลัว จ้าก็รู้แค่นี้แหละจ้ะ
เช้าที่มาตรวจสอบเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่าตอนเช้าที่มานะครับ ก็ มีคราบเลือด ก็ มีเสื่อก็ลากเสื่อออกมาเปียก เปียกคราบเลือดแล้วก็ แต่ว่าเราไม่พบศพเพราะว่าเราไม่ได้เปิดสแลนดูครับ
ครับ
ครับผมแล้วก็ รอเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบครับอันนี้ เออเราไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้เพราะว่าการเชือก
คือมาเจอ
เขาแจ้งหายเมื่อคืนเขาลงไลน์หมู่บ้านว่าแฟนเขาหายลงรถแล้วปกติ อ่าสามทุ่มไม่เกินสามทุ่มห้าสิบเนี่ยแฟนก็จะต้องถึงบ้าน แต่เมื่อคืนตีหนึ่งแล้วเขาบอกแฟนยังไม่ถึงบ้านออกมาออกมาหาก็ไม่พบ
ช้าช้าก็ให้เห็นมาก็